สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สุผู้สุคนเลยเนาะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนเด้อค่ะ มามามาค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันแน่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ บ่ได้ไล่นานมากเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไดแน่เนาะเพื่อนๆคือเงียบเหงาแท้เนาะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดแน่เนาะเพื่อนๆนี่คือหายเบิดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งท่าน ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ มามาค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ที่ให้กำลังแรงใจมาเด้อมาเด้อค่ะ เป็นจังไดเนาะแต่ละแต่ละคนนี่เป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะ โศกโศกมันหมานบ่เนาะสวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเลยค่ะ มาให้กำลังแรงใจกันเด้อค่ะ ผู้อยู่ทางโน้นอยู่อยู่ทางไหนกันมาทักทายกันได้สวัสดีนะคะหนึ่งท่านค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจค่ะเนาะเนาะบ่ได้ไล่นานมากแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเนาะ มาเด้อมาหาค่ะกำลังอันนี้อยู่ค่ะกำลังเสียบหมูปิ้งอยู่ค่ะ พี่น้องกำลังเสียบหมูปิ้งทุกคนเคยกินหมูปิ้งโบราณบ่ค่ะ หมูปิ้งโบราณ ห้าบาทค่ะ กำลังเสียบหมูปิ้งอยู่เด้ค่ะ เป็นแม่ค้าเด้ค่ะ ตอนนี้ ค่ะไม้บักแง่มันเด้ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ไม้บักแง่มันค่ะ หมูปิ้งเด้อค่ะ อันเฮ็ดไปขายตลาดยามมื้อเช้าเด้อค่ะ ทุกคน ขายดีอยู่ค่ะ แต่ว่า มันเป็นที่ที่เพิ่นเคยขายเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นกลับบ้าน อ่าเป็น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 เล็กๆหรอกค่ะบ่ได้ใหญ่หรอกค่ะบ่บ่แม่นตลาดส่ำนี้ค่ะเป็นตลาดยามมื้อแลงค่ะ แต่ว่าเมื่อเช้าไปขาย สวัสดีนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณเด้อมาให้กำลังแรงใจกันได้เด้อค่ะ อ่ะ ก็เลยลองไปขายเบิ่งค่ะ ขายเบิ่งก็เออก็เข้าท่าเดะค่ะ พี่น้อง เนาะค่ะ ก็เลยว่าจะขายตลอดแต่บ่รู้ว่าเจ้าเจ้าของเพิ่นสิกลับมาหรือเปล่าที่เพิ่นเคยขายหมูปิ้งอยู่อะนะค่ะ อ่าค่ะถ้าเพิ่นกลับมาก็ต้องหาหม้องใหม่ขายค่ะเนาะ สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วฝากให้ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สุผู้สุคนเด้อค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ทางไหนเนาะมาค่ะ ช่วงนี้บ่ได้ไปไสเลยเด้ค่ะ พี่น้องยากหลายค่ะยากหลายยุ่งหลายค่ะเนาะค่ะ ค่ะ กำลังยุ่งๆค่ะหาตลาดจะลงขายของไหมค่ะ ทุกคนก็เลยจะยากๆหน่อยค่ะ ช่วงนี้งานการสิเงียบๆจักหน่อยค่ะ ก็เลยว่าสิหาตลาดเนาะค่ะ ขายของเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ค่ะ ช่วงนี้งานเงียบอีหลีเด้ค่ะทุกคน สวัสดีเด้อค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนผู้ใดอยู่ทั้งไกลทั้งไกลก็สวัสดีเด้อค่ะสำบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะผู้ใดไปทางไหนแน่นอค่ะ ไม่บักไงเด้อค่ะ ทุกคนหาบาทพอกินบ่ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟโช ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเชฟโชไอ้นี่ค่ะเฮ็ดหมูค่ะเฮ็ดหมู <laughs> ทำหมูหมักค่ะ อันช่วงนี้งานเงียบเป็นเงียบๆจักหน่อยค่ะเชฟโชก็เลยลองไปขายของเบิงค่ะทำอะไร <laughs> ทำหมูหมักค่ะ เพราะว่าจะไอไปขายตลาดค่ะเชฟโชอ่าพอดีไปลงตลาดมาสองสามวันแล้วค่ะเชฟโชก็รู้สึกว่าไปได้นั่นอยู่ค่ะเชฟโชขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจสวัสดีค่ะสองท่านขอบคุณเด้อค่ะ อันไปลงตลาดมาเบิงค่ะบ่แม่นตลาดหรอกค่ะ เป็นเหมือนทางผ่านค่ะ ไอ้ทางคนแวะซื้อกับข้าวก็เลยลองไปขายเบิงโอ้กะ เบิดมื้อละร้อยกว่าไม้อยู่ค่ะเชฟโชเกือบสองร้อยนั่นนะคะไม้ละห้าบาทเองนี่ค่ะนี่ให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะกล้องละร้อยไม้ค่ะ อืมลองเบิ่งกะเออกะมีไอ้มีเพิ่นไอ้นั่นไปค่ะชิมไปอู้เพิ่นก็บอกว่าถูกใจค่ะ ชอบ บอกว่าอร่อยอร่อยว่างั้นนะคะ ก็ได้ทำมาเรื่อยๆค่ะ <laughs> ค่ะ อันเพิ่งจะขายได้บ่กี่มื้อเองค่ะเชฟโชสองสามมื้อเองค่ะ แต่ว่ากับผลตอบรับคือจั่งดีอยู่นะคะก็เลยว่าเออสิลองเบิ่งก่อนมันเป็นแบบหมูโบราณนะคะไม้ห้าบาทเองค่ะบ่ได้นั่นค่ะช่วงนี้งานเงียบจักหน่อยก็มีแต่แฟนน่ะค่ะเพิ่นก็สิไปได้เฮ็ดงานหม้องหั้นหม้องนี้น้อยๆแหน่ๆค่ะกับลูกชายเพิ่นค่ะ ก็เลยว่าเอ๊ะอยู่ซื่อเนาะบ่อยากอยู่ซื่อลองเบิ่งก่อนนะซั้นดอก <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะสามท่านผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะบ่ได้ขึ้นได้นานมากเลยเลยค่ะเชฟโชบ่ได้ขึ้นได้นานมากๆแล้วค่ะนางอะเนาะค่ะ อันก็เฮ็ดมื้อละอันนั้นค่ะ มีข้าวเหนียวด้วยไหมมีค่ะมีค่ะข้าวเหนียวนี่ก็หมดอ่าเอาไปไม่เยอะค่ะข้าวเหนียวนี่ก็จะประมาณวันหนึ่งก็ เป็นเงินก็ร้อยร้อยกว่านิดๆค่ะ ไม่ได้เอาไปเยอะค่ะ อ่าค่ะ ก็ประมาณเพราะว่าขายตั้งแต่ไปอะค่ะ เกือบเกือบหกโมงนะคะเนาะเกือบหกโมงเช้า แล้วก็อ่าเก็บร้านนะคะแปดโมงเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่นานค่ะก็ประมาณแปดโมงก็ก็เก็บแล้วค่ะ อ่า เพราะว่าเราเราเรามีแค่โต๊ะค่ะอ่ะก็ประมาณแปดโมงก็เก็บค่ะ ก็ได้วันหนึ่งก็ วันแรกอะค่ะ ได้อยู่เจ็ดร้อยกว่าบาทอยู่ วันที่สองก็ได้เก้าร้อยกว่าบาทอยู่ค่ะ เชฟโชว์เพิ่งจะขายได้สองสามวันเองค่ะ อ่าค่ะ ก็เลยแบบ เออ ลองดูค่ะ แต่ว่ามันก็มันมีคนขายอยู่เด้ค่ะ มันมีคนขายเยอะอยู่ แต่ว่าเจ้าที่ที่นางไปขายน่ะเขากลับบ้านค่ะ ตรงนั้นนะนะที่ตรงนั้นนะ พ่อแม่เขาไม่สบาย ไม่รู้เขาจะกลับมาวันไหนค่ะ ก็ไปขายดูว่าห้าว่าติดติดใจหรือว่า ไอ้ถูกปากใช่ไหม มาห้าว่าถูกปากไอ้ สวัสดีค่ะบูมี่บูมี่มากินหมูปิ้งบูมี่ขอบคุณนะคะ ฝากเชฟโชว์ในเด้อบูมี่เชฟโชว์น่ะเป็นเชฟเชฟทำกับข้าว อ่าแล้วแล้วเป็นคนใต้ทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะค่ะมันเป็นเชฟเนาะค่ะ ฝากในเด้อค่ะ บูมี่ฝากแน่ฝากแน่ค่ะ ฝากเชฟโชว์แน่เชฟโชว์ค่ะเอาเป็นเพื่อนในเด้อเอาพี่บูมี่เป็นเพื่อนแน่ค่ะ อันกำลังเฮ็ดหมูปิ้งตัวค่ะบูมี่ ไอเฮ็ดหมูปิ้งไปขายตลาดค่ะ ไม้ละห้าบาทนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่เห็นบ่กล้องละร้อยเลยนะคะกล้องละร้อยไม้ค่ะ ก็จะเบิดอยู่ประมาณมื้อละ มื้อละร้อยกว่าสองร้อยอยู่หรอกค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวอีกค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเด้อค่ะบ่ได้ได้นานมากเลยกำลังกินขนมจีนจ้ะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บค่ะเออฝากเชฟโชว์หน่อยเด้อค่ะ เพิ่นยังว่าท่านมีเพื่อนหลายหรอกค่ะอ๋อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งอันนั้น ไอ้ช่องเพิ่นนี่สิเกี่ยวกับกับข้าวตัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งเก่งเด้น่ะ อืมค่ะ กำลังหาแนวเฮ็ดแหมค่ะบ่มีช่วงนี้งานบ่หลายปานใดค่ะกะ มีแต่แฟนเพิ่นไปเฮ็ดเจ้าของอยู่บ้านก็เลยว่า เออ ไอ้ลองลองไปหาของขายเบิ่งนะจั่งซี้นะค่ะ ไปขายก็คือจั่งได้ผลอยู่จั่งซี้ก็เลยว่า เออ ลองขายเบิ่งก่อน ขอบคุณนะคะ เกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ อ๋อ ได้ข้าวหลายบ่ได้ได้ข้าวหลายบ่ล่ะเมื่อปีนี้ ขอบคุณเด้อที่มาเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันค่ะ นี่แหละค่ะเฮ็ดไปเนาะเฮ็ดไปค่ะเฮ็ดหลากหลายชีวิตของคนเฮาเนาะมาหาว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาไปเจอสิ่งที่ดีๆร้อยกว่าโอ้หลายๆอยู่ตัวเนี่ย ดีแหละเนาะผู้มีไร่มีนา สำหรับนางอ่ะไม่มีนาเลยบุมบี เป็นคนที่บ่มีไร่บ่มีนาจ้าขอบคุณนะคะ แม่นแม่นค่ะบ่ได้ได้เลยค่ะช่วงนี้ค่ะ เพราะว่า มันก็ยุ่งหลายอย่างเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่กลับมาตั้งว่าตีหนึ่งค่ะ เพราะว่า ไอ้ ไอ้แฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานห้าง พอไปเฮ็ดงานห้างปุ๊บบัดนี้เขาให้ไปเร่งเขาให้เร่งให้มันแล้วเพราะว่าเขาสิเปิดมื้อนี้ค่ะ ก็เลยไปช่วยเพิ่นเฮ็ดทำความสะอาดเฮ็ดหยังจั่งซี้เด้อค่ะ สุดท้ายก็แล้วค่ะก็ส่งงานเพิ่นเหลืออีกเก็บอีกนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะสี่ท่านขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจกันเด้อค่ะ ไอ้ก็เลยว่าตัวเจ้างานบ่หลายปานใดให้มีตั้งแต่พ่อบ้านเพิ่นไปค่ะ เจ้าของก็เลยว่าลองหาของขายเบิ่งโอ้มันก็เบิกอยู่ค่ะก็เลยเอ๊ะ หมักหมูมื้อละมื้อละสองโลอยู่ค่ะ อืมก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้ว่าเออดีโชคดีค่ะ ค่ะ กดติดตามกันเลยค่ะ กดติดตามกันเลยเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะเนาะ อ่า การที่เฮาสิมีตัวตนนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะ การที่เฮาสิมีตัวตนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อนๆได้เวลาเพื่อนๆกดติดตามแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนนำเด้อจ้า เพราะว่าถ้าเฮากดแจ้งเตือนปุ๊บเวลาเพื่อนๆขึ้นได้เด้อเพื่อนๆลงคลิปเฮาสิได้เห็นเด้อค่ะพี่น้องกดให้แจ้งเตือนนำแน่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสุขุสุขคนที่มาให้กำลังแรงใจกันและกันเด้อค่ะ ไปเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อค่ะ อยู่ไกลอยู่ไกลกันสวัสดีค่ะ ค่ะ ได้อาชีพใหม่ค่ะ ทุกคนได้อาชีพใหม่อาชีพเสริมค่ะ ขายหมูปิ้งเด้อค่ะ บาสิลงให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ค่ะ ท่านมีโอกาสเด้อค่ะ อ่า บาสิลงไอ้ ลงไอ้อิหยังนะคะ ลงไอ้โทรศัพท์ให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ค่ะ อ่าว่า ไอ้ไปขายหมูปิ้งเป็นจั่งใดแน่น้ออิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ว่าสิลงให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่เด้แต่ท่านมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะหาท่านขอบคุณเด้อที่มาให้กำลังแรงใจ สวัสดีพี่บ่าวเลย เป็นไหนเนาะพี่บ่าวเลย ฝากแม่จ้าฝากกดติดตามไอ้เซฟโซ่ในเด้อค่ะ พี่บ่าวเลย ค่ะ เป็นเพื่อนของนางเองนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่บ่าวเลยขายหมูปิ้งได้พี่บ่าวเลยบ้างว่างแม้ว่าอยากอยู่บางๆก็เลยลองไปขายหมูปิ้งเบิ่งแหม ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ พี่บ่าวเลยนี่ไกลไปเนาะทำกันกับบุมบี้บ่เนาะบุมมี่เพิ่นกะเหลืออยู่สามสี่ร้อยกิโลนี่แหละ ขอบคุณนะคะ อยู่ไส อยู่ตลาดแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ห้าบาทเองเด้พี่เบาเลยไม่บักใหญ่มันเด้ มันบ่แม่นตลาดหรอกค่ะ พี่เบาเลยบ่แม่นตลาด มันเป็นแบบว่าสมมติว่าเฮาเฮาสิไปเฮ็ดงานแม่นบ่ก็สิมีคนจอดซื้อกับข้าวค่ะ ก็เลยเอ๊ะไปขายเบิ่งก่อนนะ เออ มันก็เบิกอยู่ มันก็เบิกอยู่ อ่าค่ะ เชฟโซสวัสดีบ่าวเลยเด้อค่ะ ฝากหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ พี่บ่าวเลยเชฟโชเพิ่นเป็นเชฟเด้อค่ะทำกับข้าวเลยค่ะ เพิ่นเป็นคนใต้ค่ะ เนาะขอบคุณนะคะ นี่ไม้บักใหญ่มันแหมบ่าวเลยไม้ห้าบาทเด้เนี่ย อันเฮเฮเฮ็ดนี่ค่ะ เห็นบ่บ่าวพี่บ่าวเลยมองเห็นบ่นี่ค่ะกล้องละกล้องละร้อยค่ะกล้องละร้อยไม้ ขอบคุณเด้อที่มาให้กำลังใจค่ะมื้อนี้พี่บ่าวเลยมีมีคอนเสิร์ตไอ้ปฐมบันเทิงศิลป์เด้ อยู่ที่สวนไอ้อยู่ที่สวนรถไฟหม่องจตุจักรอะบัตรร้อยเดียวเองเด้พี่เว้าเลย สวนรถไฟอะบัตรถูก ในสวนรถไฟอะ อืมมื้อนี้ปฐมมา หม่องจตุจักรอะมันสิอยู่ตรงเยื้องๆกันกับไอ้หมอชิตนะ ค่าบัตรนี่ร้อยเดียวเองหม่องหันนะเคยไปครั้งหนึ่งอยู่มื้อนี้ปฐมมาเลยไปให้กำลังใจปฐมได้เด้อค่ะ สำหรับ เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำเด้อค่ะไปให้กำลังใจปฐมได้เด้อ อืม อัน ช่วงนี้งานงานบ่หลายปานใดแหมพี่เว้าเลยก็เลยว่าเออลองไปขายหมูปิ้งเบิ่งแหมค่ะ ผัดขายก็คือจั่งได้ดีได้อยู่หั้นนะค่ะพอได้อยู่ก็เลยเออลองเฮ็ดเบิ่งก่อนค่ะ เบิดมื้อละร้อยกว่าไม้สองร้อยอยู่ เพิ่งจะเฮ็ดได้บ่กี่มื้ออยู่ค่ะ ว่าสิลองเบิ่งว่าหมอลำมาใกล้ๆนี่สิลองไปไปอยู่หน้าหมอลำเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดอะนะ คิดไว้ในใจซื่อดอกพี่เว้าเลย มาหาว่ามันมันเบิกค่ะเพราะเห็นแต่คนขายกับแกล้มนะบ่บ่มีคนขายหมูปิ้งข้าวเหนียว บางเทื่อเราไปเราก็หิวข้าวแม่นบ่พี่เว้าเลย ก็เลยว่าสิลองไปเบิ่งแต่บ่รู้สิเบิกบ่ลองไปจักเทื่อหนึ่งก็จะรู้ แม่นค่ะลองเบิ่งเนาะ สิ่งที่บ่ลองเราสิบ่รู้ตั่ว อ่า เราได้คอนเทนต์เด้เพราะว่าถ้าไปจั่งซั้นน่ะเพราะความมักเด้เราถึงมา เนาะค่ะ ค่ามันดีแม่นแม่น อันไปขายอยู่หม้องเนี่ยมันดีอยู่เดะพี่เว้าเลย อ่าเช้าหนึ่งอะ เช้าหนึ่งน่ะ ได้ประมาณ แต่ว่าเพิ่ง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 ลองเดะ ก็เลยสิหาเบิ่งว่าหาว่ามันอันนั้น เช้าหนึ่งก็ได้น่าหลายบาทอยู่ อืม ค่ะ แปดร้อยเก้าร้อยถึงพันอยู่หรอกมันรวมข้าวเหนียวนำอะนะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเลยเลิกงานไปพี่เว้าเลยเลิกงานไปเนี่ย เลิกงานหรือยังเนาะ อัน นี่อันนั้นพร้อมเด้ หมูปิ้งนางอ่ะพี่เว้าเลย อ้ายเพิ่งเลิกงานเหรอมีมีข้าวเหนียวแล้วก็มีปลาร้าสับพร้อมเด้ไม่ห้าบาทนะ มีปลาร้าสับบ่บ้าได้พี่เว้าเลย ยังมีผักอีกเด้ มีแตงกวา กับผักตามที่แบบว่าราคามันบ่สูงมากอะนะมีแตงกวาแน่กะหล่ำแน่เด้ แถมฟรีเด้จ้า ไอ้ เขาเจ้าก็มักแหมเขาเจ้าก็มักเพราะว่า มีผักแน่เนาะมีแตงกวาแล้วก็มีไอ้มีแตงกวาแล้วก็มีแจ่วบองจั่งซี้นะมีน้ำจิ้มพร้อม สำหรับคนอีสานบ้านเราเพิ่นก็สิมักแจ่วบองเนาะแต่สำหรับคนภาคกลางเพิ่นก็สิมักเป็นน้ำจิ้มแหม น้ำจิ้มพริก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 ป่นน่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเด้อค่ะ ก็ เลยแบบเออ work work เข้าท่าเข้าท่าว่าซั่นเถาะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งอะค่ะว่าจะเป็นจั่งใดเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะพี่เว้าเลยว่าห่าว่ามันถูกทางถูกทางแล้ว กลับมามาสายที่เราเรามักนำอะนะก็เลยว่าสิลองเบิ่ง สวัสดีค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบคุณเด้อมาให้กำลังแรงใจกันขอบคุณนะคะ อาจจะบ่ค่อยได้ขึ้นได้เนาะค่ะเนาะก็จะเงียบจักหน่อยเด้ค่ะพุ่นอยู่ข้างล่างก็จะเป็นโรงเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะกำลังสิกลับบัดติ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสู้ๆคือกันแหละใกล้ไปพี่ว่าเลยใกล้ไป เหลือจักกิโลเหลือจักกิโล เหลือจักกิโลแล้วเนี่ย เมื่อเมื่อนางไปมื้อแรกพี่เว้าเลยไปนี่เด้อถ้าได้ไปมื้อแรกถ้าได้ไปขายไอ้หมูปิ้งมื้อแรกอยู่ในงานเด้อ ไปแน่จะได้ไปอุดหนุนกัน <laughs> บ่อยากไปโดดเดี่ยวเดียวดายอะนะเออใช่แม่นบ่แม่นบ่ <laughs> อ่า ไปอุดหนุนกันตัวเนาะเออคนเฮาเนาะ ขอบคุณเด้อที่มาให้กำลังแรงใจกันค่ะ จั่งซี้ล่ะเว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไส ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อค่ะ อยู่ไสอยู่ไสก็ได้เนาะไว้ทำการทำงานอยู่ไสผู้ใดก็ได้เนาะถ้าช่วงนี้กำลังเมื่อยหรือว่าท้อแท้ก็อย่าท้ออย่าแท้เด้อเบิ่งนี่นางนี่ ค่ะ เฮ็ดทุกอย่างเลยค่ะก็ยังบ่รวย <laughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันแต่ว่าสมัยซุมื้ออย่าอยากร่ำอยากรวยเด้อค่ะพี่น้องมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขก็พอแล้วเด้อค่ะ ให้มีกินมีใช้สุผู้สุคนให้ทุกคนจงมีความสุขเนาะค่ะให้ทุกการไปการมาว่าจะไปไสมาไสให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าคนเฮาอะนะถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ถือว่าดีแหละ สวัสดีนะคะสามท่านขอบคุณมากๆเด้อที่มาให้กำลังแรงใจกันเด้อค่ะ หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับเพื่อนๆก็บางคนก็เลิกการเลิกงานก็แวะเวียนมาให้กำลังใจก็ดีใจแล้วค่ะมาหน่อยมาหลายก็ดีใจค่ะ นะคะ อ่า ขอเพียงให้ได้แวะเวียนมาทักทายกันเนาะค่ะแล้วก็ไปต่างคนต่างก็ไปทำธุระอย่างงี้โอ้ยก็ดีใจแล้วค่ะเนาะ ขึ้นได้แต่ละครั้งก็โอ้ยบ่ค่อยมีเวลาเวลานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะสวัสดีนะคะสามท่านขอบคุณมากๆที่ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ กำลังขายหมูกำลังกำลังขายเพิ่นว่า กำลังเสียบหมูปิ้งเด้อค่ะทุกคนหมูปิ้งไม้ห้าบาทหมูปิ้งโบราณเด้อค่ะ หมูปิ้งโบราณเจ้านี่เด้อค่ะเป็นสูตรพิเศษลับเฉพาะเด้อค่ะ เพราะว่า มีที่นี่ที่เดียวค่ะไม้ง่ายห้าบาทห้าบาทเด้อค่ะ และที่สำคัญเด้อค่ะ มีน้ำจิ้มพร้อมค่ะ มีผักสดพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็จะมีผักสดค่ะ มีกะหล่ำมีแตงกวาเด้อค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสิมีสองอย่างค่ะทุกคนน้ำจิ้มสิมีสองอย่าง อันหนึ่งสิเป็นน้ำจิ้มพริกพริกอ่าพริกป่นค่ะอันหนึ่งสิเป็นเอ่อปลาร้าสับหรือว่าแจ่วบองบ้านเฮาค่ะ มีผักสดพร้อมเด้ข้าวเหนียวพร้อมค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาได้เด้อค่ะ แวะมาทักทายกันได้ค่ะ มาหาหมูปิ้งกินแถบนี้ได้ค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันค่ะพี่น้องเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ค่ะ เพิ่นเตรียมหินเตรียมไม้อยู่ ทุกคนได้ยินเสียงบ่คะขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกัน กลับมาตีหนึ่งตีสองพอดีค่ะ พี่น้องไปเก็บงานกะตื่นเช้าตีสี่ค่ะตีสี่ครึ่งค่ะ กะลุกขึ้นมานึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้างหม้อข้าวไว้ค่ะ ลุกขึ้นมาข้างหม้อข้าวไว้ก็ไปอาบน้ำอาบน้ำออกมาข้าวก็จะอันนั้นพอดีค่ะ แล้วก็จากนั้นมากะแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เตรียมของไป มีส่ำนั้นแล้วค่ะ ชีวิตของคนเราเนาะสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะสองท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนเด้อผู้ใดมีธุระก็ไปได้เด้อค่ะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะอ่าผู้ใดอยู่ข้างนอกก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ ส่วนผู้ใดที่มีธุระก็ไปได้เด้อบ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังแรงใจกันแค่นี้ก็ดีโอ้ดีใจเลยเนาะค่ะเนาะขอเพียงให้เพื่อนแวะเวียนมาให้กำลังใจกันก็พากันดีใจเด้สำหรับคนที่บ่ได้ขึ้นไลฟ์ก็บ่เป็นหยังค่ะ ฝากไปดูคลิปให้แหน่เด้อคนที่บ่ได้ขึ้นไลฟ์ก็ได้ค่ะเนาะฝากไปดูคลิปให้กันและกันแหน่เด้อค่ะ ไปแวะเวียนไปดูคลิปเป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะสองท่าน อันถ้าเราบ่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะบ่ค่อยได้ไลฟ์ก็จะเพื่อนๆก็สิจำบ่ได้เดะว่าเราไลฟ์เวลาใดเนาะค่ะ ก็จะบ่ได้แวะเวียนมาหาค่ะ เพราะว่านางบ่ได้ไลฟ์ อุ๊ยโดนเติบจ้ะแต่ยังดีนะยังเพื่อนๆยังแวะเวียนมาหาอยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะ มันหลายขั้นตอนตัวค่ะทุกคนหมักแล้วหมักแล้วก็ต้องไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะ ออกมามาเสียบเสียบแล้วเราก็ต้อง มาเอาเข้านี่เด้ค่ะ ทุกคนมาเข้าเขาเอิ้นเรียกว่ามาเข้าเข้ากล่อง พอเข้ากล่องแล้วเราก็ต้อง มาแบบ แผ่แผ่เพิ่นลงกล่องอีกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะที่ยังอยู่นำกันเด้อสองท่านค่ะ จักแม่นผู้ใดแน่แหละเนาะค่ะเนาะขอบคุณอยู่นำกันก็ขอบคุณแล้ว อัน ซุมื้อนี้เนาะต้องบอกนะทุกคนว่า เศรษฐกิจนี่แย่มากเลย เสียบมื้อหนึ่งก็จะประมาณมื้อละร้อยสองร้อยไม้นี่แหละค่ะทุกคนบ่ได้เสียบหลายเด้อค่ะ เออ เพราะว่าหมูเอามาเฮ็ดเองทุกอย่างเลยเด้ค่ะทุกคน อัน มาฮะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะเชฟโช ขอบคุณนะคะ ไม่มีมือสวัสดีเลยค่ะเชฟโช <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคน แล้วก็ขอบคุณเชฟโชมาให้กำลังใจ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะสี่ท่าน ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ สู้ๆกันไปเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคนไหนที่กำลังเจอปัญหาหรือว่า ตอนนี้สิปัญหาหนักสุดจะเป็นปัญหาปากท้องเด้อค่ะ ดูแลกันไปเป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าข้าวของมันก็แพงขึ้นเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ นี่ค่ะนางก็ได้ไม่เฮ็ดหมูปิ้งเลยค่ะ ตามเศรษฐกิจเลยค่ะ ไม้ละห้าบาทค่ะ มีแถมฝักฟรีได้ด้วยนะคะ ฝักนี่ผักนี่ทานฟรีนะคะ ก็จะมีกะหล่ำมีผักกาดขาวด้วยค่ะ มีแตงกวาค่ะ ใครอยากกระทักมาได้เด้อค่ะ เดี๋ยวส่งให้ฮอดหม่องฮอดบ่อนค่ะ ไปปิ้งเองก็ได้ ไปอบเองก็ได้ ไปย่างเองก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง สั่งมาได้ค่ะ สูตรพิเศษ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง มาทักทายกันได้เด้อค่ะ อัน แต่เฮาบ่ค่อยได้ขึ้นได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะ บ่ค่อยได้อันนั้น เพราะว่าเฮาช่วงนี้เฮาบ่ได้ขึ้นได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้กำลังใจเด้อ สุผู้สุคนค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผู้ใดเข้ามาก็ได้ สวัสดีค่ะหนึ่งท่าน ขอบคุณนะคะแม่นผู้ใดน้อค่ะเข้ามากันเลยค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเนาะเจนางเฟอร์นิเจอร์ JO วัน ขอบพระคุณเด้อค่ะเมื่อเมื่อนี้บ่มีมือบ่มีมือทักทายเพื่อนๆหรือบ่มีมือสวัสดีเด้อค่ะ เพราะว่ากำลังเสียบหมูอยู่ค่ะน้องกำลังเสียบหมูปิ้งค่ะ เสียบหมูปิ้งไม้ละห้าบาทเด้อค่ะพี่น้องเคยกินบ่ไม้ละห้าบาทค่ะ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทไม้ละห้าบาทเด้อค่ะพี่น้องเคยกินบ่ หมูปิ้งไม้ละห้าบาทค่ะ ยกนี้เป็นยกข้าวหมากยาแข้งเนาะค่ะเนาะก็ได้ จัดให้สมใจเลยค่ะนี่หมูปิ้งไม้ละห้าบาทไม้ใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะอืม อืม สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเด้อผู้ใดเข้ามากันเลย มาทักทายกันได้เด้อค่ะทักทายกันได้เด้ออย่าหายไปเลยค่ะ เรามาพูดคุยกันก่อนค่ะทักทายกันก่อนเด้อค่ะ อืมคือเหลือเศษใหม่เนาะค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะ คือมีเศษเนาะประเทศนี้ มีเศษมีเศษเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนหาเบิ่งก่อนใหม่ได้ ไม่ได้นั่นไม่ได้น้อยน้อย เอาเศษใส่ค่ะเพราะว่ามีเศษอยู่ อืม สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินหมูปิ้งไม้ละห้าบาทเด้อค่ะ <laughs> เฮ็ดหมูปิ้งไม้ละห้าบาทค่ะพี่น้องไม้บักใหญ่มันเด้ ค่ะเห็นบ่ค่ะนี่ ไม้ใหญ่เด้ค่ะ แล้วแล้วค่ะจะใส่กล่องเลยค่ะ เมื่อนี้ทั้งเบิดเฮ็ดอยู่ร้อยกว่าไม้ค่ะพี่น้อง นะคะนี่ค่ะหนึ่งไม้ สองไม้ค่ะ สามไม้ สามไม้ แล้วก็สี่ไม้ค่ะ แล้วก็ห้าไม้ สวัสดีค่ะผู้ใดน้อหนึ่งท่านค่ะเขามาทักทายกันได้เด้อค่ะ กำลังเฮ็ดไอ้กำลังเสียบหมูปิ้งค่ะพี่น้อง มาทักทายกันได้เด้อค่ะ หกไม้ ห้าไม้ สองสี่ห้า หกเจ็ดแปดไม้แปด เก้า สิบ เอ็ด สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนาะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มากินหมูปิ้งไม่ใหญ่เลยค่ะ โอ้ย ทั้งนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ่า แป๊บนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวลงก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจเด้อค่ะ ลงก่อนนะ